โอ้เหมือนเราอั้นมานานเนี่ย
สวัสดีครับ
ครับ
พบกับชากระจายนิทานสั้นนะครับ
ครับ
วันนี้จะนำเสนอเรื่อง
เรื่องอะไรครับ
มนต์ดำ
มนต์ดำโอ้โห ให้ชื่อเรื่องก็อยากฟังแล้ว
<laughs>
จัดมาเลยครับ
ก็จะมีอยู่
เป็นไงครับ
ผัวเมียคู่หนึ่ง
อ่า
อ่า ไอไอผัวมันมันชอบ เล่นไก่ชอบตีไก่
อือฮึ
เออ
นักเลงไก่
เออชอบไปเดิมไปพนันไก่ว่างั้นเถอะชอบเล่นไก่แต่เมียก็ห้ามไงเมีย
ครับ ครับ
เมียไม่ชอบ
อือฮึ
มันก็มันก็เชื่อเมียอยู่หรอก
อืม
แต่มันก็ค่อยๆแอบไป แล้วทีเนี้ย มีอยู่วันหนึ่ง เมียมัน ใช้ไปใช้มันไปจ่ายตลาด ไปซื้อกับข้าว
อ๋อ
เอาตังเอาตังให้มันไปสองพัน ไปซื้อกับข้าวนะ
อ่าสองพัน
เนี่ย เออ มันก็ขี่รถไปไปซื้อกับข้าว เผอิญไปเจอพวกวัยรุ่น ตีไก่อยู่ข้างทาง <laughs> มันชอบเล่นไก่อยู่แล้วไงเออ ทีเนี้ย มันก็ ไปเล่นกับเขามันอดใจไม่ได้ไง
แวะเล่นกับเขาอะ
เออไปแวะแวะเล่นกับเขา ทีเนี้ย
อืม
เล่นไปเล่นมา ตังค์มันก็หมดเลยดิทีเนี้ย
เออตังสองพันที่เมียให้อ่ะ
เออ ตังค์หมดกับข้าวก็ไม่ได้
โอ้โห
เอาไงวะทีเนี้ยเอาแล้วหาวิธีหลอกเมียอะไรเนี้ย
เอาแล้ว
อืม หาวิธีหลอกเมีย เมียก็ขี่รถกลับบ้าน ก็หลอกเมียเมียถามหากับข้าวไปไหน
เออ
หลอกเมียบอก
งามไส้
อ๋อพอดีขี่ไปตลาดไปเจออาจารย์ อาจารย์หนึ่ง แกแกสอนวิชาให้แกบอกว่าใครอยากจะเรียนให้มาเรียน
อือฮะ
มันเป็นคาถามนต์ดำบอกเงี้ย
โอ้โห
ไอ อะไร เรียนแล้วเป่าใส่ของตัวเองอ่ะแล้วของมันจะใหญ่อย่างเงี้ย เออ
เอาแล้ว
เออ ไอ ไอพี่ก็นึกถึง เธอทันทีเลยว่างั้นเออ
โอ้โห
<laughs> นึกถึงเป็นคนแรกเลยไงหาวิธีหลอกเมียไงเออเมียก็ไม่เชื่อไงมันจะมงจะมีอะไรมนต์วิชาอะไรที่ไหน
อ่า
ไม่เชื่อยังไงก็ไม่เชื่อ เมียไม่เชื่อผัวเอาไงดีวะ ไม่เชื่อได้ยังไงมันก็หลอกไงผัวก็พยายามหลอก
อ่า
เนี่ย ถ้าเสียค่าครูนะพันหนึ่ง ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกเท่าหนึ่ง ถ้าสองพันก็ใหญ่ขึ้นมาสองเท่า
อ๋อ
อะไรเงี้ยก็เออก็นี่ก็ใส่ไปสองพันเลยเนี่ย
พันละเท่า เออเหอ
ยังไงเมียก็ไม่เชื่อไง
ไม่เชื่ออีกนะ
เออเมียก็งอนนะ ทีเนี้ยเมียก็งอนพอตกค่ำมาเมียงอนเมียก็นอนหันหลังให้ไงปิดไฟหันหลังให้
อ๋อ
ไอ้ผัวก็เอาไงดีว่าหาวิธีจะง้อเมีย ลึกลักลึกลักนอนพลิกไปพลิกมาพลิกซ้ายพลิกขวา พลิกไปพลิกมาไอ้หัวเข่าไงหัวเข่าไปโดนตูดเมียไง ไปโดนตูดตึ๊กเมียสะดุ้งอุ้ย สาธุขอให้เข้าได้ด้วยเถิด <laughs> ไม่เชื่อเนี่ย
โดนหัวเข่าโอ้โห เมียนึกถึงเรื่องนั้นเลย
<laughs> ปากไม่เชื่อไง <laughs> แต่ในใจยังคิดอยู่ สาธุเข้าได้ด้วยเถิด
โอ้โห
<laughs> มนต์ดำ
เชื่อเลย โอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋วครับ
เดี๋ยว
แจ๋วแจ๋ว
รอติดตามตอนต่อไปนะครับดีครับ
ครับ อื้อหือ ของเรื่อง